Morning วันอังคารค่ะทุกคน พามาดูบรรยากาศตอนเช้าวันอังคารนะคะ สรุปแล้วก็คือต้นดอกชบา เอาออกหมดเลยค่ะ ถอนรากถอนโคนค่ะ ในลุงเบอร์นี่นะคะ แกดูแลบ้านนี้ แล้วก็บ้านพ่อแม่จอแดน แล้วก็บ้านน้องสาวจอแดน แกจะประจำ8 โมงเช้าแกจะมาละทุกวันนะคะ ไม่ใช่บ้านเรานะคะทุกวัน แกไปบ้านใหญ่ทุกวัน บ้านนี้มาเฉพาะกิจค่ะ
Conversation with people before, people say like,
เดี๋ยวพาไปดู
maybe getting burned a lot.
เดี๋ยวพาไปดูนกค่ะ ขย้ำเหยื่อนะคะ ขย้ำปลาดูสิ เดี๋ยวๆ ซูมซูมค่ะ ซูมซูมซูมค่ะทุกคน ซูม ไป เข้าไปใกล้ๆนาง นางจะหนีเราปะ โอเค ไปใกล้ๆ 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 ไปใกล้ๆค่ะ ไปใกล้ๆค่ะทุกคน
Oh, I got it back yesterday.
ไอ้นกตัวข้างล่างก็จะรอกินจากไอ้นกตัวข้างบนที่มันกินหล่นลงอะนะ ไอ้พวกปลาที่นางกินหล่น เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆกัน นางไปโฉบเอาปลาจากในทะเล แล้วนางก็เอาขึ้นมากินบนนี้ อาหารเช้า Good breakfast กินต่อค่ะ กินต่อค่ะ ไม่รอแล้วค่ะ ตัวข้างบนก็วิ่ง ดูบรรยากาศตอนเช้าวันอังคารนะคะ เช้านี้ ตอนนี้ประมาณ8 โมงนิดๆ ไปดูน้ำทะเลวันนี้สิ ใสไหม ดูนางกินไม่เสร็จเลยค่ะ กินตั้งนานละยังไม่เสร็จเลย ปลาตัวใหญ่ไง ดูน้ำทะเลของเราวันนี้สิ โอ้ น้ำใสมากค่ะ น้ำใสแจ๋ว ดูจากมุมนี้ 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 ดูจากมุมนี้อีกรอบหนึ่ง กินค่ะ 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 อร่อยเลยค่ะ ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้มาแล้ว กินค่ะ อากาศดีมีแดดแต่เช้าเลยค่ะ 12 13 14 ประมาณนี้ 14 องศา 15 ถ้าเกิดสายๆหน่อยก็น่าจะอุ่นกว่านี้ ว้าว beautiful day today ยังกินต่อเนื่องนะคะ ยังกินต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ทักทายตอนเช้า ปูปลายังไม่มาเช้านี้ บางทีนางก็จะมาเป็นฝูงเลยนะ ปลาแถวนี้ โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน